ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRBoss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากเลยค่ะคุณผู้ชม พิเศษยังไงเดี๋ยวสังเกตนะคะ ดิฉันกดที่ Hero Gallery ค่ะ คุณผู้ชมเห็นอะไรแปลกๆไหมคะ นี้ตัวละครใหม่นะคะอนาค่ะ มีความเก๋ความเลิศความเป็นแม่สูงมากคุณผู้ชม และที่สำคัญนางเป็นสาย support นะคะ คือต้องบอกก่อนว่านางเป็น sniper ค่ะ คือยิงได้ heal ได้นะคะ เก๋มากคุณผู้ชมเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าดิฉันจำไม่ผิดอ่ะ รู้สึกว่านางจะเป็นแม่ของอีฟาร่านนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เฮ้ยนางแบบเลิศจริงอะไรจริงอ่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ คุณผู้ชม ถ้าสมมุติคุณผู้ชมเข้าเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา มันจะยังไม่เจอตัวละครอนานะคะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์เหมือนกับทดลองอะไรแบบนี้ค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพวก skin อะไรของนางกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ skin ที่คุณผู้ชมดูอยู่นะคะ เป็นคลาสสิกค่ะเนาะ เริ่มต้นมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เราลองกดอันต่อไปนะคะ นี้มาเป็นสีเหลืองเก๋ๆนะคะ โอ้ยตายมีความ cool มากเลยคุณผู้ชม เฮ้ยสีแดงนี้ก็เลิศนะอีนี่ หน้านางดูร้ายนะคุณผู้ชมดูดีเนาะ ดูร้ายแบบสะใจมากเลยค่ะ อันนี้สีเขียวนะคะ ต่อมาค่ะ เป็น turquoise นะคะเฮ้ยสีนี้ก็สวยเนาะโอ้ เฮ้ยตายแล้วเลิศจังเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ตายอันนี้เท่มากเลยค่ะ อันนี้จะเป็น skin สีม่วงแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้วนางแบบมาเลิศจังเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ก็เท่คุณผู้ชมดูดิ มีการใส่หน้ากากปิดหน้านะคะอีนี่ <laughs> กลัวคนจำหน้าได้หรือไงคะอ่ะต่อมาดู skin ทองนางนะคะอุ้ยดูดินึกว่าอยู่ใน Star Wars <laughs> อีนี่นึกว่าแบบเป็นพวก stormtrooper นะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ตายแล้วแต่ก็มีความเก๋นะ โอ้ เฮ้ยเลิศจังเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็เท่อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมชุดนี้สวยมากมันเหมือนกับเป็นชุดที่อยู่ในไอ้นี่มะในพวกประวัติ Overwatch อะค่ะเนาะเออคุ้นๆชุดนี้มากเลยอ่ะ อุ้ยตายแล้ว โอ้ชุดนี้ก็ดูดีนะคะ โอ้คุณผู้ชมมีความเลิศอ่ะโอเคค่ะต่อมาดูพวก emote นะคะ อันนี้เป็น emote ธรรมดาค่ะพื้นบ้านเลยนะคะต่อมาค่ะอันนี้ค่ะนี่มีความแกร่งแล้วส่ายหน้าอีนี่น่ากลัวคุณผู้ชมดูดิ ตอนนางส่ายหน้าหน้านางดูแก่ๆนะดิฉันนึกถึงแม่มดในสโนไวท์อ่ะ <laughs> อีนี่ยังกับ Evil Queen นะคะดูดิตอนส่ายหน้าเหมือนแม่มดเลยอ่ะ ต่อมาท่านี้นะคะโอ้โอ้ตายนี้เป็น protector นะคะ ว้ายตายโอ้ยมีความเก๋ค่ะคุณผู้ชมกินน้ำชานะคะอีนี่ชิลไปไหม โอ้ย เออ มันมีความเลิศนะ ต่อมาเป็น Victory Pose นะคะ เวลาชนะค่ะ นี่เท่ๆนะคะ ต่อมาค่ะ นี่โอ้ มีความอ่อยเบาๆนะคะ เหมือนจะก้าวเดินไปข้างหน้าแบบเดินบนแคทวอล์กอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็จิกสายตานะคะ อุ้ยสายตานางจิกมากคุณผู้ชมดูดิ อีนี่ โอ้ยตายจิกจนทะลุไส้แล้วค่ะ อีหอย <laughs> ต่อมานะคะ โอ้ท่านี้ก็เท่คุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยแต่แบบชอบอะสายตานางดูจิกตลอดเวลาอีนี่ มีความเป็นแม่สูงมากค่ะ คุณผู้ชม อ่ะ ไว้ลายเดี๋ยวเราข้ามไปเนาะไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ค่ะ อันนี้สเปรย์นะคะ แล้วก็มาดูไอ้นี่ดีกว่าคุณผู้ชมพวกไฮไลท์เนาะเออ มีความเลิศนะ ไฮไลท์ก็คือเวลาเราได้ Play of the Game มาค่ะ นี่ โอ้ตาย อีนี่คือแบบ ดูไปดูมานางก็เหมือนผู้ชายนะคุณผู้ชม ตายแล้ว โอ้ตายเท่มากเลยค่ะ ต่อมานะคะ โอ้เดินมา โอ้ยตาย หุยคุณผู้ชมเท่มาก อีนี่น่ากลัว ดูดิ ประมาณว่าเบาๆหน่อยลูกจุๆนะคะ โอ้มีความเก๋มากเลยค่ะ เรามาดูอาวุธทองของนางกันนะคะนี้ สีทองอลามมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอเคนะคะสำหรับตัวละครอันนาเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในด่านฝึกซ้อมนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ skill นางให้ดูกันนะคะ ถ้าสมมุติเรากดคลิกซ้ายอะค่ะ ก็เป็นการยิงธรรมดาเนาะแต่นางจะยิงรัวไม่ได้นะคะ เพราะแบบนางเป็น sniper อะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พอเรากดคลิกขวานะคะ มันก็จะซูมหน้าค่ะนี่เบ้าหน้านะคะ แล้วก็จัดการยิงมันเลยค่ะ คุณผู้ชม ก็เก๋ๆนะคะ ต่อมาค่ะ เป็น skill นะคะ ถ้าสมมุติเรากด shift อะคุณผู้ชมปาไปค่ะ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยนอนหลับไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จัดการมันเลยค่ะ คุณผู้ชม ถือว่าเลิศนะ ต่อมาเป็น skill ตัว E นะคะ ถ้าสมมุติเราปาใส่ศัตรูอ่ะ มันจะทำให้พลังลดเหมือนเป็นระเบิดอ่ะคุณผู้ชม แต่มันจะตรงกันข้ามถ้าสมมุติเราปาใส่เพื่อนจะเป็นการเพิ่มพลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ค่ะมาค่ะ ตรงนี้จะมีเพื่อนเราอยู่นะคะ สังเกตนะคะ กด skill E นะคะปุ๊บ เห็นไหมคะ จะเป็นการเหมือนปาระเบิดฮิวอะค่ะ คุณผู้ชม และที่สำคัญของตัวอนนานะคะ นางไม่ได้ยิงได้แต่ศัตรูนะคุณผู้ชม ถ้านางยิงเพื่อนน่ะ จะกลายเป็นการเพิ่มพลังนะดูนะคะ เดี๋ยวดิฉันยิงเพื่อนนะ เห็นไหมคุณผู้ชม พอเรายิงเพื่อนน่ะ จะกลายเป็นการเพิ่มพลังด้วยค่ะ อลังการมากเลยอ่ะโอ้แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเล็งแม่นหรือเปล่า ถ้าเราเล็งไม่แม่นก็จบค่ะบอกเลยนะคะ แต่ถือว่าเก๋เนาะคุณผู้ชม โอเคค่ะ ต่อมามาดู skill ulti ของนางนะคะ จะเป็นการเพิ่มพลังให้เพื่อนค่ะนี้ไปเลยค่ะ เก๋มากเลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่าทีมเราเราควรจะเพิ่มพลังให้ตัวไหนอะไรแบบนี้ค่ะเนาะเออ ถือว่าได้อยู่เนาะก็คือนางค่อนข้างเป็นสาย support เลยแหละคุณผู้ชม แต่เป็นสาย support ที่ต่อสู้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ประเด็นเนาะเท่าที่ดิฉันได้สัมผัสมา ดิฉันว่ามันก็ยังขาดพวกเมอร์ซี่ไม่ได้อยู่ดีค่ะคุณผู้ชม เพราะเมอร์ซี่นางจะเป็นแบบ support สายเต็มไงคุณผู้ชมเออ ยังไงก็ควรจะมีนางอยู่ในทีมอะค่ะเนาะ เก๋ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตัวอนานะคะ ก็ลองเล่นกันได้เนาะเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมค่ะเซิร์ฟเวอร์ธรรมดามันยังไม่อัปเดตนะคะ จะต้องมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ทดลองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราอยู่ในด่าน Attack Hanamura นะคะ <laughs> ดูจากทีมแล้วแพ้แน่นอนคุณผู้ชม แต่ไม่ว่ากันค่ะ เพราะเราเข้าใจว่าทุกคนก็อยากลองเล่นอนาเนาะเออ มันเป็นเซิร์ฟทดลองอะค่ะ เราก็ทดลองเล่นๆดูขำๆนะคะ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งดิฉันเชื่อว่าทีมตรงข้ามก็จะมีอนาเยอะเหมือนกันค่ะอีนี่ เป็นช่วงแบบทดลองของแปลกนะคะ โอเคค่ะ อีนี่ <laughs> ยิงกันมั่วมากค่ะอีนี่ ยิงใส่วินสตันกันมันเลยค่ะ เพิ่มพลังให้นะคะ นี้ดีงามค่ะ มันฮิวตัวเองได้ด้วยนะคุณผู้ชมปาระเบิดลงพื้นแบบนี้ค่ะเนาะเป็นการฮิวตัวเองค่ะ เก๋ๆโฉมหน้าทีมเรานะคะ <laughs> มีวินสตันหนึ่งโรดฮอกหนึ่งที่เหลืออนาหมดเลยค่ะ มาพบความหายนะกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราเล่นกันสนุกสนานนะคะ มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีนี่ <laughs> โอ๊ยกลัวหนีแน่หนีแน่หนีแน่ โอ้ตายตายตายชีวิตชีวิตชีวิตโอ้ย <laughs> อีนี่วิ่งกันแบบออกมามันมากอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้ว อีนี่โผล่มาข้างหลังมากค่ะ ไปต่อค่ะไม่ยอมแพ้นะคะ อุ้ยอานานี่มั่วมากค่ะ ทีมตรงข้ามก็อานาเหมือนกันนะคะอีนี่ มีความอานามาก โอ้ยยิงยิงก็ไม่โดนเพื่อนนะคะ เนี่ยมันยิงยากคุณผู้ชม มันไม่ได้ยิงง่ายนะโอ้โอ้ยชีวิตชีวิต ยากอ่ะ โอ้ตายแล้วตายแล้วมั่วมากเลยค่ะ โอ้ตายตายตาย โอ้โอ้โอ้ย นี่แน่อีบ้า นี่แน่อีบ้าระเบิดไป ดีค่ะ วิ่งไปเลยค่ะลูกวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย <laughs> อีนี่จะหายนูนนะคะ หนีแน่หนีแน่อีบ้าอีบ้า โอ้ยตาย <laughs> อีนี่ตายแบบ อนาถจิตอนาถใจมากคุณผู้ชม โอ้ย แต่มั่วมากเลยอ่ะโอ้ อีนี่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเริ่มยึดได้นิดนึงด้วยดีมากค่ะดีมากค่ะไปค่ะสวยค่ะยึดไปแล้วนะคะ ดีค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ตามที่เห็นค่ะอาณาเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนางจะเปลี่ยนตัวละครหรือเปล่าไง อ่ะฮิวให้เพื่อนค่ะดีค่ะ อ่ะไปค่ะลูกฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อน ฮิวให้เพื่อน โอเคค่ะระวังระวังระวัง ไปเลยค่ะไปเลยค่ะจังหวะนี้ต้องไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะจังหวะนี้บุกแล้วค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ <laughs> โอ้ยตายมันมากคุณผู้ชมมันมันตรงที่มันไม่ได้ทำอะไรนี่แหละค่ะ โอ้โอ้ตาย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 โอ้ยนางมีไอเนี่ย โอ้โอ้โอ้ชีวิตชีวิต นี่แน่อีบ้า หลบก่อนค่ะหลบก่อนค่ะ นี่แน่เอ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วเราฆ่าได้แล้วคุณผู้ชมฮิวให้เพื่อนก่อนเอารถฮอกไปค่ะลูกดี โอ้โอ้โอ้ชีวิตชีวิตโอ้ตายตายตายสลบกันหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาค่ะลูกโอ้ตายเพื่อนเราไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยอีหอยไม่ไหวค่ะถ้าสู้เดี่ยวๆแบบนี้คุณผู้ชมตายแน่นอนค่ะ นี่แน่อีบ้า โอ้โอ้ยคุณผู้ชมไม่ไหวค่ะไม่ไหวค่ะ โอ้ยตาย <laughs> เพราะว่าถ้าเดี่ยวๆแบบนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะเออเราไปเจอแทงอีก เฮ้ยอีนี่แต่แบบเกือบยึดฐานได้มันมันตรงนี้แหละค่ะมันมันตรงที่ว่ามีแต่อาณาแล้วจะยึดฐานได้นี้แหละค่ะ <laughs> โอเคค่ะรีบวิ่งไปต่อนะคะถือว่าเป็นการทดลองขำๆค่ะคุณผู้ชมเนาะ ดีงามค่ะตอนนี้นะคะวิ่งไปเลยค่ะลูก เราต้องเอาชนะให้ได้นะคะ ตรงนั้น group up แล้วนะคะมาค่ะมาค่ะรวมทีมกัน ดีค่ะไปเลยค่ะลูก นี่นี่สลบไปเลย <laughs> โอ้ตาย โอ้ตาย นี่แน่อีบ้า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 ตายตายโดนยาสลบไปนะคะนาง โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย รถฮอกไปเลยค่ะลูก ดีค่ะอย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นแหละค่ะโอเคค่ะหุยชนะอ๋อ <laughs> ชนะแบบงงมากคุณผู้ชมชนะได้ยังไงเนี่ย เออแต่แบบถือว่าเก๋ๆเนาะเป็นแบบช่วงทดลองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม จริงๆอ่ะถ้าจะเล่นอ่ะมันก็ควรจะมีแค่ตัวเดียวในทีมมันแหละค่ะเออเนาะแต่ก็อย่างที่บอกไปมันขาด support ไม่ได้อยู่ดีค่ะ support ในที่นี้ก็คือพวก Mercy อะไรแบบนี้เนาะเออเพราะว่าคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะอย่างดิฉันอ่ะพอเล็งปืนไม่แม่นน่ะพอจะฮิวเพื่อนอ่ะมันก็ลำบากใช่ไหมอืมต้องเป็นคนที่ยิงแม่นๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็ถือว่าขำๆเนาะเป็นการทดลองให้ดูกันค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ นั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูสิคะฆ่าสามตายเจ็ดอีหอย <laughs> ทำไมมันพังพินาศอย่างนี้เนี่ย